มาดูแมวน้อยวันนี้ แม่ ถูกงูกัดตายไปเรียบร้อยนะ แต่ทีนี้อยู่กับพ่อ พ่อนี่เลี้ยงลูกนี่ ตอนนี้รอให้ลูกกินอิ่มก่อน มองดูว่าจะมีหมามากัดลูกไหม ลูกกินอิ่มแล้วตัวเองถึงจะกิน ถ้าลูกกินหมด ตัวเองก็อดนะ เป็นพ่อที่สุดยอดเลย มาสังเกตดูชีวิตแมว เวลา กลางวันมา มันก็นอน ให้ลูกดูดนมมัน ทั้งที่ ไม่มีน้ำนมนะ นี่ตอนนี้ลูกกินอิ่มแล้ว ผู้เป็นพ่อก็จะมากินทีหลัง ส่วนลูกก็จะ ดูดนม ทั้งที่ไม่มีน้ำนมนะ ชีวิตแมว ลูกเล็ก แม่โดนงู กัดตายไปแล้ว ตอนนี้ก็เป็น เวลาที่พ่อ จะกินแล้ว ลูกกินอิ่มแล้ว พ่อก็กินทีหลัง น่าเอาเป็นตัวอย่างเนาะ ขาวเอ้ย ดูแล้วได้อะไรนะโยมนะ คอมเมนต์ไว้